เราเห็นพระทำลายพ่อเราฆ่าพ่อเราเยียบย่ำทำลายพ่อเราเหมือนกับพ่อเราไม่มประโยชน์ท่านที่ตัวเองโกนหัวนุ่งผ้าเหลืองอยู่นั่นแหะไม่มีความละอายเลยะหน้าด้านขนาดนั้นจะเลยความละอายไม่มีจะเป็นพระเป็นสัมมณะได้ยังไงมันต้องพร้อมด้วยเหตุพร้อมด้วยผลพร้อมด้วยทาด้วยวินยัยจึงจะเป็นพระเป็นสัมมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นั่นเนเรื่องที่ต้องบุกพูดในฝั่งเมื่อกี้นั่นแต่ลูกคิดว่าลูกถูกก็ออกมารวมตัวกันพวกลูกพวกหลานเยอะๆนั่นตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาบอกเลยว่านี่ข้าพเจ้านี้ถูกพระจริงพระเจ้ต้องจับเงินจับทองใช้ใจ่ายเงินทองต้องกินข้าวทุกเวลานั่นต้องมีเมียต้องกินเหล,ล้าเมาสุรา ต้องขับรถลิ้นต้องมีตระจัตตระแแหมีลิงมีลายมีเฟซเจ็ดหาผู้สาวก็ออกมาให้ลูกถ้าคิดว่าลูกเป็นของเท้เตลวงปู่ขอให้เทตามทำตามบิไหนนี่ลวงปู่เอาอย่างนี้พูดแต่ละคำลวงปู่ก็ยกทำยกวิไหนขึ้นคือดูแลตัวเองอย่างดีลูกหลานพูดแต่ละคำไม่เห็นว่าลวงปู่ขาดสติ สิ่งไหนใช่สิ่งไหนไม่ใช่หลวงปู่พร้อมเสมอที่จะรับฟังลูกหลานค็เข้าใจนะหลวงปู่เสเวงหาคนดีหนึ่งในแสนที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นั่นคนดีหนึ่งในแสนพี่นาดูที่ลูกหลานจะไม่อยากจะเป็นคนดีก็แล้วแต่ก็ไม่เข้าไปเข้าใจานี่หลวงปู่ไม่เคยด่าใครด่าไปัะไงล่บฮะด่าคนนั้นคนนี้ด่าเป็นยังไง แต่ตำหนิติเตียนเพื่อความสมัคตีมีเขาจะไอ้ยังหลวงพ่อตำหนิตีเตียนเรื่องทำื่องวิไัยเพื่อความสมัคตีจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ลูกหลานใครจะเข้าไปก้าวไก่กันได้ล่ะมันตัวใครตัวมันนี่ถ้าลูกหลานคิดว่าพวกจับเงินจับทองได้ไปสุกติพวกไม่จับเงินไม่จับไอ้พระที่จับเงินจับทองก็คือพระเทเข้าสู่สุกติหรือเป็นพระอะหัน พระที่ไม่จับเงินจับทองแสดงว่าพระปลอมไปทุกขติไม่ใช่พระอริยบคุคคลลูกก็ตั้งกองทัพอธรรมขึ้นมาทีหรืออยังไงหรือผู้รู้ว่าจะไงหรือคุณหนูเพลี่ว่าจะไงหรือท่านธรรมปาละจอมทัพธรรมผู้ยิ่งใหญ่คือคนเตือนทามว่ายังไงล่ะลูกถ้าว่าลุงผู้ผิดน่ย เขาก็เอานั่นนะเขาก็เอาแปรลี่มาใส่หลวงปู่บ้างเอาคนตืบตามาใส่บ้างพ่อไม่ทราบนะลูกก็มาให้ดูเอาไปขั้นใหญ่ในโลกโซเชียลหลวงปู่ไม่ได้ไปสนใจกับสิ่งนั้นนะใขรจะไปทําอะไรก็เป็นสาธารณาแล้วนี่ใครจะด่าก็แล้วไปใครจะสาทุก็แล้วไปตัวใครตัวมันนี่พพเพราะหลวงปู่พูดเพื่อความสามัคคีหลวงปู่ไม่ได้พูดเพื่อความแตกแยกสาม,มัคคีขอรุกหลังเข้าใจด้วยนะ เออถ้าลูกหลานคิดว่าลูกหลานถูกก็ดังเดี่พูดให้ฟังก็รวมตัวกันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาจีสัว์หลวงปู่เลยว่าลหลวงพ่อน้อยนี่ผิดทางแล้วนั่นไม่มีหลอกพระแบบนี้พระแท้ต้องจับเงินจับทองต้องมีเมียต้องกินเหล้าเมาจุลาต้องมีตระับตระแกบต้องขับรถเล่นต้องกินข้าวทุกเวลาว่าไปสิลูกหลวงปู่ก็จะรับฟัง แล้วก็จะขอคุณหนูเพลี่มาพิจารณาไต่ตองด้วยว่าใครถูกใครผิดเข้าใจยังท่านละเป็นอย่างนั้นนั่หลวงปู่ม,ม่พิพารณาไต่ตองดูดีแล้วลูกคยพูดจะว่าหลวงปู่หลวงปตาลุกนี้พูดขึ้นด้วยขาดสติอืหผู้ที่จับเงินจับทองนั่นคือคนขาดสติพระขาดสติพระไม่เต็มบาทพระกินข้าวทุกเวลานันพระขาดสติพระไม่เต็มบาท ถ้าไม่เต็มติ้งลูกเขาใจอย่างเรียนที่ลูกศึกษาที่ลูกทาให้เข้าใจศึกษาด้วยความเคารพที่ลูกถ้าเราไม่เครารพพุทธเจ้าไม่เครารพธรรมไม่เครารพพี่ไหนแล้วเราจะเป็นพระเป็นสัมมณะเต็มบาทได้ยังไงนะลูกหรือเป็นวาสกาที่เต็มบาทได้ยังไงนะลูกพ่อก็จะถามลูกหลานพ่อรับฟังหมดนั่นแหละอืไม่มีใครฟังบอกถึงสามคนก็ลูกหลานเลยเป็นคนที่สามที่ดา่าพ่อนั่นนะั้นก็ชาตุด้วย าใจอย่างเออเราเรา,เรายอมยอมเสมอยอมรับฝันดูแลตัวเองตลอดนี่ของลูกหลังเข้าใจนะไม่อยากจเห็นตัวเราบ่แยงกันแล้วทำไมจึงไม่รวมกันที่ทาที่วินัยล่ะหืมทําไมต้องแยกแตกเมื่อกีกันด้วยมีหน้าหลังพุทธะปรินิพานพระติงแตกแยกกันตั้งยีสิบแปดนิ้กายระมกกลีบุตรพระเจ้าสมมาราชมันรวมรวมรวมกันใหม นี่เม่ทสังนี่ทำสังฆทานาครั้งที่สองก็เพราะเงินพราะทองนี่แหละถ้าลูกที่ดา่าหลวงปู่เป็นมหานั่นก็ศึกษาอยู่ไม่ใช่เหรือลูกทำสังฆัานครั้งที่สองพระอรหันนี่หอมาจากป่านี่ไม่เห็นหมู่เห็นคณะกําลังจับเงินจับทองใช้ใจเงินทองเอาบาทมาตั้งไว้บนศาลาบ้างลานวัดบ้างในบ้านบ้างชักชวนอุบากอุบาสิกาเอาเงินมาใส่บาทถ้าใครอยากได้บุญเอามา เอามาเลยถ้าใครอยากได้บุญนี่เอาเงินมาส่บาทข้าพเจ้าเอาเงินไหมข้าพเจ้าเห็นไหมล่ะพระเจอเจอกลุ่มนั้นถ้าลังหันรูปเดียวเหาะจากป่ามาเห็นเหตุการณ์เลยไปพูดกับพระกลุ่มนั้นว่าเนี่ยพระคุณเจ้าไม่ได้บริอา่างนี้นะอันนี้พวกเราที่เป็นคนที่ฆ่าบิดาของตัวเองนวนี่ฆ่าพ่อของตัวเองนะเนี่ยมันไม่ถูกไม่ต้องนะก็เลยไปบอกกับอุบาสิกาว่าสิบกาเขาไม่ทราบนี่จะไม่ล่ะเขาก็นึกว่านี่ได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย พระกลุ่มใหญ่ที่เป็นพวกไอทำลายศาสนานี่ไม่พอใจพากันสวดขับไล่พระอาหารหัน์รูปนั้นมันก็มีนี่ลูกศึกษากดูยังอ่ะพระอาหารหัน์รูปนั้นก็เลยไปชักชวนหมู่ที่เป็นพระอาหารหัน์ร้วนหลายร้อยรูปเพื่อทำสังฆทานครั้งที่สอง นำวมตารนี้แกแล้วศึกษาหน่อยศึกษาน้อยหน่อยนะลูกนะก็เ,เป็นอย่างนั้นจริงอะ่ะถ้าไม่ใชจพระอรหันต์ก็ไม่ให้เข้าร่วมในการทําสังฆินาเพื่อรักษาหลักพระวินยัยเขาใจยังอย่างนั้นลูกก็รวมตัวกันตั้งเป็นกองทัพอธรรมขึ้นมาที่แลูกก็อยากจะเห็นนั่นชาวพุทธิแท้ก็จะได้รวมกันอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นแหะชาวพุทธิแทฟฟ้ฝ่ายอธรรมก็จะได้รวมกันที่ฝ่ายหนึ่งนั่นเป็นอย่างนั้นแหละมีแปลกๆนะเอ,อบอกว่าลวงพ่อหน้อยจะไปนรกไปติเตียนพระที่จับเงินจับทองว่างี้นะมีแปลกๆนะดงนันก็แสดงว่าพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวกันที่ใช่ไหมละ่ะเป็นพวกเดนิสต์นอกนี้นอกลอยพวกธรรมศาสนาไอ้พวกเราชพุทธจะยอมเหรอเฮ้อฮแล้วพวกจะถามการทําสั่งได้นานแต่ละครั้งเพื่อปกป้องหลักรมหลักวินัยไม่ใช่หรือ อย่งน้พวกเดรนดุสีนอกนี่นอก,นอก,นอกลอยพวกนี้มาทำลายศาสนาอย่งนั้นเหรอนี่พิราณาไตตองให้ถ่องท้ได้ลูกนั่นหลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดลูกนั่นเวลาพูดเรามีสติเต็มที่ของเราว่าเดี๋ยวนี้เราพูดเอ้ยเราพูดถูกต้องตามการมตามปีไหนหรือไม่นั่นเราเทศเพื่ออะไรเพื่อความสมัคคีหรือความแตกแยกหลวงปู่ดูแลตัวเองตลอดเนี่หลวงปู่ไม่ได้เทศเพื่อลาบจักการะความเต่ิะเถือนเถื่อนยนีรก็ถินหลวงปู่ก็ไม่มีพระป่าหลวงปู่ก็ไม่มี นั่นพราะเป็นพระจนจนรูปหนึ่งแต่ภายในไม่ได้จนจิตของหลวงปู่ไม่ได้จนจิตของหลวงปู่นี่คือมหาเศรษฐีธรรมเข้าใจหรือยังตอนนี้นะลวงปูจะปกป้องรักษาหลักธรรมหลกไม่ไหนจนถึงวันที่หลวงปู่สิ้นลมหลูกจะออกมาจากช่วงเราก็ไม่ว่าไม่เข้าไปเข้าไก ลูงจะมาตั้งเป็นกองทัพอธรรมรวมกลุ่มรวมหมูรวมพวกหลวงปู่ก็อยากจะเห็นเพราวนี้ผู้นี้ฟังก็จะได้นื่นเชิญคุณหนูเพดีออกมาจัดการด้วยเชิญท่านธรรมปาละคนตื่นธรรมออกมาจัดการด้วยเขาจะยังนั้นเ,เป็นอย่างนั้นหลวงปู่ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้นหรอกก็จะดาใครจะสาธุก็เป็นสิทธิเสรีภาพของใจของมัน แต่ที่ลุงปู่ออกมานี่เพื่อเป็นผู้ช่วยพ่อแม่ครูอาจารย์เล็กๆน้อยๆช่วยพระองค์สังฆราชบ้างช่วยพุทธบิดาคือพระเจ้าเท่าที่จะทําได้ตามสติกํำลังปัญญาของตัวเองหมังว่าลูกที่ด,าด่าลุงปู่คงไม่เข้าใจนะใช้คํานี้ <c oughs> อธิบายยังไงก็ไม่รู้เรื่องหรอกพราะไม่ชอบกินหน้าหรอก <c oughs> เราก็ไม่ว่าอะไรนะลูกนะไม่แต่ผัวเมียก็ยังทะเลาะบ,บ่ดแผกันฆ่ากันอยู่ไม่แต่ครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกก็อยางฆ่ากันอยู่จะไป,ประสีประชาอะไรกับหลวงปู่หลวงตาที่เป็นพระป่ารูปนี้หลวงปู่พูดจริงเห่อนะไม่เคยที่จะว่าล,ล้อล่นลาหลวมไม่มีล,ล้อหล่ลาหลวมเป็นยังไงอ่ะพูดทําไมเพราะเราเป็นพระเป็นจมณนะถ้าไม่จริงแล้วพูดทําไมพูดเพื่ออะไร เพื่อราบชกกาะกลเหรือพักคำเสลือนเดียนยอเหรือมันเอาไปเมืองพญิพานได้หรอหลวงปู่ก็จะถามนท่ิ์เจะว่ายังไงก็ไม่เข้าไปก้าวไกรนะลูกหลานนะวันนี้ถือว่าหลวงปู่ตอบธรรมะของพวกท่านทั้งหลายที่ด่าหลวงปู่แล้วนะเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ตอบอีกลูกเขาให้ดูมาบานนี่ลุมฉีกเนื้อฉีกหนังเรา แร้วู่ก็อยากจะเห็นนันลูกนะว่าพวกเธอจะเตรียมพร้อมกันเมื่อไหรตั้งกองทัพอาธรรมขึ้นจกจ้วงความเป็นจริงว่าพระที่ไม่ใช้เงินใช้ทองคือพระปลอมพระที่ใช้เงินใช้ทองคือพระเทพระกินข้าวทุกเวลาคือพระเทพระที่ กินหรือฉันเพียงครั้งเดียวคือพระปลอมพระที่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเป็นพระเทพระที่ไม่ใช้โทรศัพท์โทรแก๊ปเป็นพระปลอมพระมีเมียเป็นพระเทพระไม่มีเมียเป็นพระปลอมหลวงปู่คงไปตายก่อนคงจะเห็นกองทัพอัธรรมกลุ่มใหญ่นี้ขึ้นมามั้งัน่นแหละ ไอ้พวกเรานี่ก็ต้องเตรียมพร้อมนะลูกนะผู้ที่อยู่ในธรรมในวินัยพระดีที่อยู่ในธรรมในวินัยอุบาสกอุบาสิกาดีที่อยู่ในธรรมในวินัยก็เตรียมพร้อมฝากถึงคุณหนูแพลี่ด้วยฝากถึงท่านธรรมปาละคนตื่นธรรมด้วยเตรียมพร้อมนะลูกหลานเออเตรียมพร้อมสู้กับกองทัพอธรรม กำลังจะตั้งขึ้นมายิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ดูแลกันต่อไปอา้าวขอโภทนายลูกสาธุลู